สวัสดีค่ะนักศึกษา วันนี้อาจารย์ชลิดามนพัฒสอนจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการวัดและการบันทึกสัญญาณชีพ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา TMPN 021 เทคนิคการช่วยเหลือดูแลบุคคลขั้นพื้นฐานค่ะ
สัญญาณชีพ Vital Sign หมายถึง อุณหภูมิ ชีพจร การหายใจ และความดันโลหิต สัญญาณชีพใช้เป็นเครื่องมือในการวินิจฉัย ประเมินความรุนแรงของโรค และประเมินผลการรักษาที่สำคัญ สัญญาณชีพยังเป็นสิ่งบ่งชี้ทางการแพทย์ที่ใช้วินิจฉัยว่าผู้ป่วยยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ วัตถุประสงค์ของการวัดสัญญาณชีพ 1. เพื่อประเมินสภาพของผู้ป่วย 2. เพื่อทราบอาการเปลี่ยนแปลงของผู้ป่วย 3. เพื่อให้การพยาบาลได้อย่างถูกต้อง เมื่อพบอาการเปลี่ยนแปลงของสัญญาณชีพ อุปกรณ์มีดังนี้ 1. ภาชนะพร้อมใส่ปรอท 2. ชามรูปไตใส่สำลีชุบแอลกอฮอล์ 70% 3. ชามรูปไตหรือภาชนะสำหรับใส่สำลีที่ใช้แล้ว 4. เครื่องวัดความดันโลหิต 5. หูฟัง 6. นาฬิกาแบบมีเข็มวินาทีครบทั้ง 3 เข็ม 7. ปากกาน้ำเงิน ปากกาแดง 8. แผ่นรายชื่อผู้ป่วยสำหรับลงผลการวัด 9. แผ่นบันทึกสัญญาณชีพฟอร์มปรอท ขั้นตอนการปฏิบัติ บอกผู้ป่วยให้ทราบถึงวัตถุประสงค์ของการวัดสัญญาณชีพ ล้างมือและเช็ดมือให้แห้ง นำอุปกรณ์เครื่องใช้ที่เตรียมไว้ไปที่เตียงผู้ป่วย จัดท่าผู้ป่วยให้เหมาะสม เลือกตำแหน่งในการวัดปรอทโดยมี 3 ตำแหน่งได้แก่ 1. วัดอุณหภูมิทางปาก หยิบปรอทยกขึ้นให้สูง อยู่ในระดับสายตาในแนวนอน หากเห็นลำปรอทอยู่สูงกว่า 35 องศาเซลเซียส จับปรอทให้แน่นและสะบัดข้อมือจนกระทั่งปรอทลงไปอยู่ในกระเปาะหรือต่ำกว่า 35 องศาเซลเซียส ในการสะบัดข้อมือต้องห่างจากสิ่งกีดขวางและระวังปรอทหล่นแตก ให้ผู้ป่วยอมปรอทใต้ลิ้น บอกผู้ป่วยหุบปากให้สนิท ใช้เวลานาน 3-5 นาที 2. วัดอุณหภูมิทางรักแร้ พับแขนเสื้อขึ้น ถ้ารักแร้ชื้น ใช้กระดาษนุ่ม หรือผ้าซับให้แห้ง ไม่ถูไปมา เพราะจะทำให้อุณหภูมิที่รักแร้เพิ่มขึ้น สอดประหลอดให้กระเปาะอยู่ในอุ้งรักแร้ และหนีบรักแร้ให้แน่น ใช้เวลานาน 5-8 นาที ผู้ใหญ่วัดนาน 8 นาที ส่วนเด็กเล็กวัดนาน 5 นาที ค่าที่ได้ให้บวกเพิ่มอีก 0.5 องศาเซลเซียส เช่น ค่าที่ได้ 36.5 องศาเซลเซียส เป็น 37 องศาเซลเซียส 3. วัดอุณหภูมิทางทวารหนัก จะใช้วัดในเด็กทารก โดยให้หล่อลื่น ทากระเปาะของประหลอดด้วยวาสลิน หรือสารหล่อลื่น KY Jelly ถอดผ้าอ้อมออก ใช้มือข้างหนึ่งจับข้อเท้าทั้งสองข้างของเด็กยกขึ้น และสอดประหลอดเข้าทางทวารหนัก ลึกประมาณ 1.5 ถึง 2 เซนติเมตร วัดนาน 2 นาที ค่าที่ได้ให้ลบออกอีก 0.5 องศาเซลเซียส เช่น ค่าที่ได้ 37 องศาเซลเซียส เป็น 36.5 องศาเซลเซียส ระหว่างวัดอุณหภูมิผู้ป่วย ให้นับชีพจร โดยให้ผู้ป่วยเหยียดแขนออก และหงายหรือคว่ำฝ่ามือลง ใช้ปลายนิ้วชี้ นิ้วกลาง และนิ้วนาง วางบนตำแหน่งชีพจร เรเดียลเพาส์ ซึ่งอยู่ทางด้านนิ้วหัวแม่มือของผู้ป่วย กดลงเบาๆ นับอัตราการเต้นของชีพจรให้ครบ 1 นาที สังเกตความแรงและจังหวะว่าสม่ำเสมอหรือไม่ ข้อสำคัญไม่ควรใช้นิ้วหัวแม่มือในการจับชีพจร หลังจากจับชีพจรเสร็จแล้ว ให้นับหายใจต่อ โดยข้อมือของผู้วัดยังจับอยู่ที่ชีพจร ให้สังเกตการเคลื่อนไหวของทรวงอกขึ้นและลง นับเป็นการหายใจ1ครั้ง และนับอัตราการหายใจผู้ป่วยให้ครบ1นาที เช็ดหูฟังที่ปลายทั้งสองข้างและแป้นด้วยสำลีชุบแอลกอฮอล์ 70% วางแขนหรือเหยียดแขนผู้ป่วยข้างที่ต้องการวัด ให้อยู่ในระดับเดียวกับหัวใจ พร้อมทั้งหงายฝ่ามือขึ้นและพับแขนเสื้อขึ้นให้เหนือข้อศอกประมาณ 5 นิ้ว วางเครื่องวัดความดันโลหิตให้อยู่ในระดับเดียวกับหัวใจ ให้สเกลของเครื่องวัดอยู่ในระดับสายตา ไล่ลมออกจากผ้าพันแขนให้หมด และหมุนปิดปุ่มลิ้นสกรูที่ลูกสูบยาง พันผ้าพันแขนรอบแขน เหนือข้อพับประมาณ 2 เซนติเมตร ไม่แน่นหรือหลวมเกินไป เหน็บปลายผ้าให้เรียบร้อย คลำชีพจรที่ข้อพับแขน brachial pulse ใส่หูฟัง โดยหันปลายหูฟังด้านที่จะใส่เข้ากับหู ให้เฉียงออกทางด้านนอกเล็กน้อย วางหูฟังบนตำแหน่งชีพจรที่คลำได้ กดเบาๆ บีบลูกยางด้วยอุ้งมือ ให้ลมเข้าไปในผ้าพันแขน ให้ดันประหลอดในเครื่องวัดขึ้น ในคนที่ไม่เคยเป็นความดันโลหิตสูงมาก่อน ไม่ควรบีบสูงเกิน 160 มิลลิเมตรประหลอด ค่อยๆคลายเกลียวลูกยาง โดยให้ระดับประหลอดลดลงช้าๆ ฟังเสียงตุ๊บแรก ที่ได้ยินเป็นค่า Systolic Pressure ค่อยๆปล่อยลมออกจากลูกยางช้าๆ สังเกตเสียงดังเป็นระยะๆ จนมีระยะหนึ่ง เสียงจะเริ่มเป็นเสียงฟู่ๆ หรือหยุดไปเลย ให้นับเป็นค่าความดันประหลอด ที่เสียงเริ่มเปลี่ยน หรือเสียงหยุดหายไปเป็นค่า Diastolic Pressure เมื่อวัดเสร็จแล้ว ปล่อยลมออกจากผ้าพันแขนออกให้หมด พับให้เรียบร้อย ทำความสะอาดหูฟัง และแป้นด้วยสำลีชุบแอลกอฮอล์ 70% อีกครั้ง นำปรอทออกจากตำแหน่งที่วัด เช็ดด้วยสำลีชุบแอลกอฮอล์ 70% โดยเช็ดจากบริเวณมือจับไปจนถึงปลายกระเปาะปรอท อ่านผลโดยจับปรอทให้อยู่ในแนวนอนในระดับสายตาพลิกไปมาจนอ่านค่าที่ชัดเจน แจ้งผลการวัดสัญญาณชีพให้ผู้ป่วยทราบ หากพบสิ่งผิดปกติ แนะนำการปฏิบัติตัวให้ผู้ป่วยทราบด้วย นำรถเข็นอุปกรณ์ไปเก็บ ส่วนปรอทไปทำความสะอาด เช็ดให้แห้ง สลัดปรอทให้ต่ำกว่า 35 องศาเซลเซียส แล้วใส่ภาชนะสะอาด เพื่อเตรียมใช้ครั้งต่อไป ล้างมือ จดบันทึกผลที่วัดลงในแผ่นรายชื่อผู้ป่วย และในแผ่นจุดบันทึกสัญญาณชีพ ฟอร์มปรอท การบันทึกสัญญาณชีพอย่างชัดเจนและต่อเนื่อง เป็นประโยชน์ต่อการวินิจฉัยและการเปลี่ยนแปลงของอาการในผู้ป่วย ซึ่งมีวิธีการบันทึกดังนี้ บันทึกอุณหภูมิลงบนกราฟ โดยใช้หมึกสีน้ำเงิน จุดและลากเส้นต่อจากครั้งก่อนที่บันทึกไว้ เมื่อมีไข้และหลังให้การพยาบาล ถ้าไข้ลดลงให้เขียนเส้นประจากจุดเดิมที่อ่านได้ลงมาในช่วงเวลาเดียวกัน ถ้ามีไข้สูงขึ้นกว่าเดิม ให้ลากเส้นขึ้นต่อจากครั้งก่อนที่บันทึกไว้ และลงเวลากำกับไว้ให้ทราบ บันทึกชีพจรเป็นจุดและลากเส้นต่อกันด้วยหมึกสีแดง บันทึกการหายใจลงเป็นตัวเลขในช่องหายใจด้วยหมึกสีน้ำเงิน บันทึกความดันโลหิตลงเป็นตัวเลขในช่องความดันโลหิตด้วยหมึกสีน้ำเงิน
หวังว่านักศึกษาทุกคนคงจำได้ และนำไปปฏิบัติให้เกิดทักษะได้อย่างถูกต้อง ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ